เดือน ภาษาอาหรับ
شهور. اللغة العربية.
มกราคม
يناير.
กุมภาพันธ์
فبراير.
มีนาคม
مارس.
เมษายน
أبريل.
พฤษภาคม
مايو.
มิถุนายน
يونيو.
กรกฎาคม
يوليو.
สิงหาคม
أغسطس.
กันยายน
سبتمبر.
ตุลาคม
أكتوبر.
พฤศจิกายน
نوفمبر.
ธันวาคม
ديسمبر.
อย่าลืมกดติดตามช่องของเรา
لا تنسى الاشتراك في قناتنا.